กินข้าว
อืม
ที่สุด
กิจกรรมบนเตียงที่ไม่อยากทำมากที่สุด นะ
ไม่รู้
แน่นอนปะ
เอ้ย
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับพวกเราสามคนนะฮะอยู่ในรายการ
Flex เอฟเจ
เอฟ เจ Story
Story
ลี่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 นะฮะเป็นไรโควิดมั้ย
เทปนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเทปที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามี เอฟเจ
จริงจัง
มาอยู่ในนี้ถึง สาม คนด้วยกันนะครับ ไม่เคยมีเยอะขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์การทำ Flex เอฟ เจ Story มา
โอ้โห ขนาดนั้น มีทั้ง เอฟเจ
ไม่ค่อยว่างด้วย
นะ เอฟ เจ นะ ปกติจะมาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่วันเสาร์อาทิตย์วันนี้มาแทนไงแทนใครก็ไม่รู้เนี่ยแทนทีมหรือแทนพี่
วันนี้มาทำไมอะ
นี่คือไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองแทนใครอยู่
พี่ ไม่รู้ด้วย
เออไม่เจ๋งว่ะ
แทนพี่ว่านหรือเซนหรือหรือหรือ
เซนอยู่นี่
เป็นอะไรล่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
อ่า
เป็นเกมที่พี่ต้นมีประสบการณ์แล้วด้วยเกมชื่อว่า
อืม ชื่อว่าอะไรวะ
คำต้องห้าม
เกม เกม
ใครกด
ทำไมอยู่ดีมีเพลงนั้นขึ้นมา
ใครกดอ่ะ ทำไม
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มีแค่สาม เอฟ เจ เท่านั้น แต่ว่าเรามี เอฟ เจ ในจินตนาการของเราด้วยนะคะ
โอเคกลับมาที่ชื่อเกมครับเกมนี้ชื่อว่าคำต้องห้าม
ไหนอ่ะ
ถูกต้องกติกาคร่าวๆก็คือเราเนี่ยจะได้คำคนละหนึ่งคำ
นั่นเองนะ แปะอยู่บนหัว
ตัวเราเองเนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่าคำของเราอ่ะมันคือคำว่าอะไร เราต้องพยายามทำให้เพื่อนอ่ะพูดคำของตัวเอง
อ่านึกว่าเรามามาตีโมจิกันวันนี้
เออ
ไม่ใช่นะครับ อันนี้อ่ะเซนไหนทำท่าตีโมจิดิ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
มึง มึง มึง
เฮ้ย
แล้วก็เอาโมจิมาเด้งขึ้นมาตามนี้เลยนะดิว ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
เหนื่อยคนตัดอีกแล้ว
ดิวบอกหาเรื่องให้กูอีกแล
เออ้
ว
ก็คือใครใครที่ทาย
จริงๆเอาเราสามคนไปนอนกันก่อนไหม
เออไอ้เหี้ยไม่รู้จะพูดอะไรก่อน
คือกว่าจะเข้ากว่าจะเข้าเกมมาดูเหมือนไม่ได้พักผ่อนมา
ฮะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดใครพูดปุ๊บก็คือตกรอบไปแล้วใครที่เหลือคนสุดท้ายก็จะได้หนึ่งคะแนนถูกไหม
อ่า
แล้วก็ใครทำให้อีกคนหนึ่งพูดได้คนนั้นก็จะได้แต้มด้วย
แล้วถ้าเรารู้คำบนหัวเราว่ามันคืออะไรอ่ะเราพูดออกมา
แล้วถ้าเรารู้คำบนหัวเรา ก็ได้แต้มด้วย
ได้
เออ
ใน
รอจบเกมแล้วค่อยตอบ ห้าสี่สามสองไป
เซนของพี่คือว่าอะไร
ปกติไปเที่ยวไหนป่ะวันหยุดที่ผ่านมา
อืม
โรงเรียน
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 อืม
ไปเที่ยวโรงเรียน
โรง โรงเรียนเก่าสมัยอนุบาล
ไปทำอะไรที่โรงเรียน
ทำ
ไปเที่ยวไง
แล้วทำอะไรบ้าง
ไปทำไมต้องไปเที่ยว
แล้วทำไมต้องลงเขาด้วยอ่ะ
ทำไมต้องไปเที่ยวโรงเรียนอ่ะ
เขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
ทำไมวันหยุดถึงไปเที่ยวโรงเรียน
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งไอ้ใกล้แล้วเว้ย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 
เล่นไม่ค่อยเป็นน่ะนะเราเราเราถามถามพี่ต้นด้วยกันได้ไหม
พี่ต้นปกติไปเที่ยวไหนไหม
ซักผ้า
ใช่ภาพ
พอซักผ้าเสร็จแล้วไปไหนต่อ
อ๋อไดไดโนเสาร์ใช่ไหม
ชอบชอบถ่ายรูปไหม
เสาร์อาทิตย์นี้พี่ต้นจะทำอะไร
กินข้าว
อืม
ที่บ้านเลี้ยงแมววะ
เออ ไม่
อ๋อ มันไม่ได้จบง่ายๆนี่นะ
ไอ้กูเอาข้อเดียวพอ
เลี้ยงอะไร
พี่จะเลี้ยงมาเลี้ยงมา
ไม่
เลี้ยงอะไรบ้างไหมที่บ้าน
พี่อยากเลี้ยงหมานะ
อยากเลี้ยงหมาอยากเลี้ยงหมาอ๋อ
อืม
อะไรวะหมา
เย้
พี่กุ๊กแตะผมเหรอ
อ๋อ
ผมขาดเลย
ถ่ายรูปป่ะ
นี่ไงไปถ่ายบ่อยนะ นี่ไงไปถ่ายบ่อยนะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดว่ารูปนะ
ดึงออกเลยไม่ไม่
พูดว่าถ่ายนี่แหละดูกัน
ดึง ทายทายของตัวเอง
ข้าว
ผิด
พารากอน
ก่อนเลย
เปรี้ยว
โอ้โหโอ้โห
พี่เซนชอบกินอะไร
ปลาท่องโก
ชอบมากไหม
อืม
แล้วพี่ป่ะ
ทำไมต้องเริ่มที่เซนตลอดเลยวะ
เซนชอบพี่ป่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหรอ
ยังยัง
รู้อะไรบ้าง
ไม่กล้าพูดเลย
รู้อะไรบ้างเรา
เฮ้ยต้องตอบใช่ป่ะ
ตอบ
ไม่รู้
จริงเหรอ
จริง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 
ไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายวิดีโอกับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พี่เซนแม่งร้าย
น้ารู้อะไรเกี่ยวกับพี่บ้างพี่อยากรู้
ไม่มีเลย
จริงเหรอ
จริง จริง ชอบกินซูชิไหม
อร่อย คิดเยอะมากเลยอ่ะทำไมปวดหัวคิดเยอะมากจริง เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อ
ไปที่ชอบที่ชอบ
ตายเลยเหรอ เมื่อกี้ที่ไปซื้อในไทยมานี่รู้ได้ไงว่ามันมีขายที่สยามวัน
ชอบไงเดินเดินเดินเล่นชอบเดินเล่น
แล้วรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนั้นมีตรงนั้น ไปถามใครมา
ก็ไม่รู้เดินไปเฉยๆก็ไม่รู้เดินไปเฉยๆคิดว่า
อ่ะ
ไม่รู้เหรอ
เฮ้ยน้ำแม่งเรียกมาได้เยอะมากเลยนะเว้ย
อะไรวะ ไม่รู้เหรอ
คำว่ารู้
พี่รู้ปะล่ะพี่น้ารู้ปะ
รู้เหรออ๋อ
อ่ะทายของตัวเอง
หิว
อีกทีที่ป่ะ
อ่ะอ่ะ
อะไร
ไม่ใช่
แป้งแป้ง
เปิดประสบการณ์ Ultimate Sound of Bangkok
อะไรอ่ะ พูดถึงอะไรกันนะ
ช่วงนี้พี่พี่ไม่ค่อยอยากคุยกับใครเลยวะ
เออไม่ก็อยากพูดเลยละ
เออแต่วันนี้เซนใส่ต่างหูใหม่ครับ in trend in trend มาก
เออใช่
อืม
เออชอบตอนนี้แบบมี Trend ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม พี่ต้นชอบ ยังไง Trend ไหน ชอบฟังเพลงแนวไหน
เพลงเหรอ
เพลงใหม่ๆตอนนี้มีแล้วเพลงใหม่ๆตอนนี้มีแล้ว
ช่วงนี้มีเพลงใหม่ๆชอบ
ชอบ
เพลงไหน
เอ่อ
นี่ชอบเพลงทีละทีละเบิร์ดอะ
การที่เธอเลิกกันไปมันไม่ใช่เรื่องใหม่
นี่
ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพลงว่ามันชื่อยาวอะคำว่าใหม่ใช่ไหม
คำของน้าคือ
เธอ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 
ห้าสี่
สามเหรอ
ไม่ได้คะแนน
ไม่ใช่อะไรวะโอเคโอเค
โอเคอ่ะดูดูคำของตัวเองดูคำของตัวเอง
อ๋อ
เออ
นะไม่ชอบทำอะไรมากที่สุด
เอ่อแปรงฟัน
ติดโควิดทำอะไร
ออกกำลังกาย
กิจกรรมที่
ทำไมโดนลุมวะ
ไม่ไม่ชอบที่สุดจริงๆอะ
เวลาอยู่บนเตียงไม่อยากทำอะไรมากที่สุด
กิจกรรมบนเตียงที่ไม่อยากทำมากที่สุด
อันนี้มันสอบ
อะไรวะ
สิบแปดบวกป่าวะ
พี่ต้นมีเพลงที่แบบชอบไหมช่วงนี้ ชอบฟังเพลงไม่มีเลยเหรอเอาที่ชอบล่าสุดก็ได้
ซับครับ
ครับโอ้ช่วยกันโปรโมทเต็มที่เลยอ่ะเออ
คือรักเพื่อนแหละ
รักเพื่อนแหละอยากรู้ที่วันนั้นไปถ่ายคลิปที่สวนอ่ะสนุกไหม
งั้นงั้นอ่ะ
จริงเหรอ
แน่นอน
จริงเหรอ <laughs> น่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนจริงๆว่ะนะแน่นอนวะ
เอ๊
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
คุยกันหน่อย
เหมือนจะรู้แล้วแหละ พี่เต้นอยู่รายการอะไร
ข่าวช่องสามตอนเช้า
นั่นคือนั่นคืออะไร
ลอง อ่ะลองลองไปดูลองไป search ดูนี่เราไม่ดูพี่เลยเหรอ
อ่ะหมดเวลาแล้วหมดเวลา
เฮ้ยโห
เฮ้ย
นอน
บ้า
ต่อ
อ่านเนาะ
ผิด
รักเพราะว่ากุ๊กพูดมาว่าไม่มีใครรักคืนนี้เลยเหรอ
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายขอคิวคิว
ไม่มีพี่น้อง
โอ้โหยาก
สนุกไหมถามจริง รู้สึกว่าสนุกไหมเกมเนี้ย
ดูหน้าดิ
เฉยเฉยๆมันมันเก่งอ่ะ
หรอ
เก่ง
วิธีการแบบแก้ทำให้เรารู้สึกหายตื่นเต้นหรือหายเกรงเนี่ยเอออยากถามแบบเวลาแบบเล่น เอ็ม วี ทำงงทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออเคยแบบรู้สึกเกรงไหม
แล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปผ่อนคลาย
กินข้าว
แล้วก็ไปผ่อนคลาย
เคยไปที่ไหนบ้างเพื่อไป
แล้วพี่เซนนะมีแบบวิธีผ่อนคลายไหม
อืม
เวลาแบบ
นวดนวดนวด
นวดเหรอ
อืม
มีมีเวลาขนาดนั้นเหรอเก่ง
ชอบกินของอร่อยอร่อยไหม
อืม
อะไร
ของทอด
แล้วกินอะไรอีก
แป้ง
กินอะไรอีก
ขนมปัง
กินอะไรอีก กินอะไรอีก
แม่งพี่ต้นแม่งถามคำถามเดิมแต่ฉันต้องเปลี่ยนคำตอบแม่งโคตรไม่แฟร์เลย เคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่ไม่
ไม่เคย
ไม่ไม่
ไม่เคย
ไม่ไม่
เอาจริงนะจบแล้วแม่งโล่งว่ะแบบสบายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จบแล้วสบายจริง
กูเครียดชิบหาย
รีบรีบเล่นเถอะรีบเล่นให้จบ
หิวยัง
นิดหน่อย
ไปกินข้าว
อันนี้คือพี่ไม่อันนี้คือพี่ต้นชวนเจนไปกินข้าวเหรอชวนเจนไปกินข้าวเหรอ
จบแล้ว
ไม่เกมก็เล่นน่ะ เล่น
ถูกต้อง
เพราะมันไม่ใช่เป็นสิ่งของที่ต้องเป็นแบบพูด
ได้เท่ากัน
โอเค
เย
งั้นพี่ต้นโดนลงโทษ
ที่อยากจะฝากถึง FJ คนอื่นนะครับ อันนี้ไม่นับเฟิร์นนะ
เออ
เฟิร์นนะเซนอันนี้คือคือจบไปละ คนอื่นๆก็มามาเจอกับต้นได้นะครับ
คือจะไม่ให้เล่นแล้วเหรอ
ทีม
จะไม่ให้เล่นแล้วเหรอ
และอย่าลืมติดตามกันนะคะ Flex เอฟ เจ Story ใน อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็น เอฟ เจ คนไหน
ใครอยากให้ใครมา วี เอส กับใครก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะ
ใช่ พูดแบบนี้ต้องมีนะ คอมเมนต์อะ
อืม
ถ้าถ่ายลงไปแล้วโลกนี่คือไม่ได้นะนะนะต้องไปหา
งั้นเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเมนเอง
เดี๋ยวไปเมนช่วยเมน
โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะใน อี พี หน้านะคะ
บ๊ายบายครับ
ใครน่ากลัวที่สุดในสามคน
พี่เซนพี่เซนพี่เซน
จริงเหรอ
ทำเหมือนไม่รู้อะแต่แบบโคตรเนียนอะ
เราต้องฆ่าเซนก่อนเว้ยใช่
งั้นแสดงว่าคนที่แบบถามบ่อยๆ ชงบ่อยๆ มีโอกาสได้คะแนนสูงสุด
ใช่
อืม
ก็จริงแต่ว่าจะไม่น่าตอบชื่อเพลงว่า
อุตส่าห์ช่วยโปรโมท
พี่เซนพูดชื่อเพลงที่ว่าผิดนะ
การที่เธอทิ้งกันไปมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วเมื่อกี้พี่พูดอะไร
การที่เธอเลิกกันไป
การที่เธอเลิกกันไป มันไม่ใช่เรื่องใหม่
ถ้าพี่ตอบภาษาอังกฤษอะจบแล้ว
โอเคครับก็
อ่ะแล้ววันนี้คนที่ชนะได้อะไรปะ
แต่จริงๆแล้วถือว่าเซนกับนาเก่งมากนะครับ เพราะว่าต้นก็มีแบบแพ้ไปก็เก่งครับ ถือว่าครั้งแรก นี่เราครั้งที่สองแล้วไง
ฉันอยากชนะนะจริง ๆ แล้ว
จริงๆต้นก็ไม่อยากชนะนะครับ เพราะต้นไม่อยากทำให้คนอื่นรู้สึกแย่
ดูหน้าสองคน
พี่ต้นอยากทำโทษอะไรทั้งสองคน
ก็ออกไปยืนวิ่งรอบลิโดครับ
จะบ้าเหรอพี่ต้น
ขอโทษโทษ
รองเท้ามันไม่เหมาะ รองเท้าพี่ต้นเหมาะ พี่ต้นไปวิ่งไป
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกติกาคนที่คะแนนไม่เหมือนเพื่อน
อันนี้คือเกมพลิกเลยนะ อันนี้คือเกมพลิกเลยนะที่เล่นมาทั้งหมด
แล้วแต่ทุกคนอ่ะทุกคนว่าไงอ่ะ มันแบบไม่มันไม่เหมือนเพื่อนมันแตกแยก
เออจริงคล้ายๆเหมือนโอนอยออก ถ้าเกิดว่า
เอามาเราเอาน้อยออกกันใครไม่เหมือนเพื่อนโดน
แล้วเราจะ
อ่ะแล้วเราจะเล่นเกมนี้ไปทำไม
ลองดูลองดูลองดูรอบหนึ่งลองดูรอบหนึ่งลองดูรอบหนึ่ง
ลองดูด้วย
เออ
โอนอยเดี๋ยวก่อน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีพี่ต้นแม่งไม่เหมือนเพื่อนอีกอะพี่ต้นต้องไปถูกลงโทษลงโทษนะ
เออ
โอเคโอนอยถ้าเกิดว่าอยู่ดีพี่ต้นแม่งไม่เหมือนเพื่อนอีกอะพี่ต้นต้องไปถูกลงโทษนะโอนอยออก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้กี่ตานะที่เราจะ
ตาเดียว
อ้าวงั้นสรุปว่าพี่ต้นโดนลงโทษค่ะ
เย้
ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบ
เฮ้ยมันเคยแล้วอันเนี้ยมันเคยมีคนทำแล้ว
ก็เคยแล้วก็ไม่เห็นเป็นไร
มันมันไม่ใหม่มันไม่ใหม่มันไม่ใหม่
เลย
อันนี้ดูเหมือนติดตามแบบ Flex เอฟ เจ Story เยอะเหมือนกันเนาะ
ทุกตอนทุก อี พี
มาวันไหนนะ
สนุกมาก
มาวันไหน
ที่น้าบอกวันศุกร์ไม่ใช่นะ
จะทำโทษอะไรพี่ต้น
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยอันนี้คือเอาจริงมั้ยเนี่ยกูชนะมากูไม่ประโยชน์เลย
ปั่นจิ้งหรีดขาเดียวห้ารอบพอ
มีจิ้งหรีดปะล่ะ
อย่างใหม่ไหมใหม่พอไหมปั่นจิ้งหรีดขาเดียวไม่มีใครเคยโดนห้ารอบ
ใหม่มาก กูทำไม่ได้ด้วย
ยังไงไหนทำให้ดู
เออต้องสาธิตก่อน
นี่อย่างนี้ใช่ไหมนี่ปุ๊บแล้วเราก็
เช็ดแค่เฮ้ยนะนะเดี๋ยวก่อนนะคือไม่ไม่ไม่ให้เกียรติอายุพี่เลยการที่น้าทำแบบเนี้ย
การที่เธอทำแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ให้เกียรติกัน
อ๋อคิดว่าคิดว่าจะพูดชื่อเพลงว่าเอาเป็นว่า
เดี๋ยวพี่ต้นเร็วคลิปจะได้จบ
เดี๋ยวเราจะไปรับโทษอยู่แล้วครับ
อ่ะปิดรายการอีกสักทีนึงเอาแบบ official แล้วก็เดี๋ยว
แล้วก็ขอปิดรายการไปด้วยระหว่างปั่นจิ้งหรีด
บอกเลยว่ามันไม่เหมือนที่ไหนสำหรับ Flex เอฟ เจ Story โอเคป่ะ
ครับ
คนชนะแม่งโดนทำโทษจำไว้นะครับ ใครจะมาเล่น ห้ามมึงห้ามชนะเด็ดขาด
ใจให้พี่ต้น
หนึ่งอ่ะพี่ต้น
แล้ วกลับมาเจอกับพวกเราได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดเดี๋ยวเราพูดให้
ปิดคลิปกันสองคนไง ถ้าพี่ต้นไม่ปั่นต่อ
พี่ต้องมีสติในการปิดคลิป
ยังไงก็ฝากดิวนะคะ ฝ่ายที่จะมาทำการตัดต่อช่วย fast forward อย่างนั้นให้ครบห้ารอบนะคะ ขอบคุณพี่ต้นมากนะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนได้กินของเจียวของเชฟหมดเลยนะคะ
อ้าวไม่อย่างเงี้ยอยู่
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง เผ็ดนิดนึง
เฮ้ยผมว่าอร่อยว่ะ
นี่ปริง ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง สาม กล้องเลยนะฮะ คุณผู้ชมจากกล้องนี้ คุณผู้ชมจากกล้องนั้น แล้วคุณผู้ชมจากกล้องนู้นด้วย เออ Flex Kitchen Hack ครับ เอฟ เจ แบมนะ วันนี้มาเป็นหน้าที่ของแบมแล้วครับ ไม่ใช่จะมาสาธิต <laughs> แต่เช่นเคยครับ หลักการของรายการแล้วเนี่ยนะฮะ ก็คือตั้งใจอยากจะมาแชร์ trick แล้วก็ tips ต่างๆ ที่แบบมาจากเชฟระดับมิชลินสตาร์เชฟระดับมืออาชีพ ระดับแถวหน้าของประเทศเลยนะฮะ ที่จะเอาองค์ความรู้ตรงนี้มาแชร์อาหารที่เราคิดว่ามันเสียแล้วกะจะทิ้งแล้วเนี่ย จริงๆแล้วสามารถชุบชีวิตได้นะ ชุบชีวิตแล้วออกมาเป็นเมนูใหม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะ ยังไม่เปิดตัวเลยเชฟบอกว่าเกริ่นนานอะไรขนาดนี้เอาสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
<laughs> มาเลยเหรอเนี่ยเอองั้นต้อนรับไปแล้วนะฮะเชฟ Andy Yang นะครับผมนะ โจทย์ที่ได้มาครับเชฟ เดี๋ยวบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะ เชฟต้องแบบว่าประยุกต์เร็วๆเลยนะ น้ำอัดลมที่มันไม่ซ่าแล้ว บางคนเจอปัญหานี้ไงว่าแบบเฮ้ยลืมไปแล้วว่ามีขวดนี้แล้ว หรือมันโหเปิดไปแล้วมันหลายวันแล้วมันหายซ่าแล้วทำเมนูอะไรได้บ้างอ่ะ
ได้ครับ อย่างนั้นเดี๋ยว
เฮ้ยได้เลยไม่ต้องคิดเลยเหรอ ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ผมว่าอย่างนี้ต้องเอามาเอามาต้มครับ
ต้ม
มาต้มมาต้มกับเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ที่มันจะต้มสุกเร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด
ยังไม่เคยได้ยินเลยนะ น้ำอัดลมเอามาต้มกับเนื้อสัตว์
วันนี้เราก็จะมาแฮกกัน
ครับ
พอผมเห็นน้ำหวานที่ไม่มีความซ่า
ฮะ
แสดงว่าเราต้มไปพร้อมกับเนี้ยมันจะหวานด้วยความหวานของน้ำตาล อ่าที่อยู่ในของนี้ที่มันมีความซ่า
เพราะในนี้มีความหวานอยู่แล้วแต่ความซ่ามันหายไปแล้ว
นะครับ ใช่เพราะ มันหายไปแล้ว
ก็ดึงความหวานตรงนี้มาใช้
ดึงความหวานตรงนี้มาใช้ใช่แต่เราลองทำมาดูเลย
ปิดรายการเลย ได้ความรู้แล้ว เออ ลาเลยนะฮะเนี่ยเอาไปทำเอาไปทำได้ล้อเล่นเดี๋ยวสาธิตให้ดู
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันไหนๆจะจะจะใช้ไก่แล้วเรามาทำเป็นอ่าข้าวมันไก่
อุ้ย
เออข้าวมันไก่ต้มน้ำหวานไม่ซ่า
โอเค
เราจะเอาไก่มาต้มกับอ่าน้ำหวาน
ครับ
ที่ไม่ซ่าแล้วแต่ข้าวมันไก่แล้วการต้มมันคือต้องผัดเครื่องก่อน
ครับ อืม
มีกระเทียม
นะรากผักชี
รากผักชี
พริกไทย
ดำ
ครับ
นะครับผมเสร็จปุ๊บใส่ไป
นี่ในหม้อไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
ใส่พวกนี้ก่อนเลย
น้ำมัน
อืม
ที่ผมเจียวหอมผมก็จะเก็บน้ำมันไว้
อ๋อ
นะครับอ่านิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่เยอะนะครับนิดนึง
น้ำมันที่ใช้เจียวหอม
wash wash กระทะแค่นั้นเองนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ saute นะครับ
หอมทะลุแมสเลยตอนนี้หอมมาก
ทะลุแมส
เออ
นะครับเห็นไหมพอได้ sizzling นะ
ครับ
ได้ sizzling ปุ๊บนิดนึงนะ
สุดยอด
หอมไหม
หอมมาก
ทุกคนที่ได้กินหอมเจียวของเจียวหมดเลยนะ
อ้าวไม่อย่างเงี้ยอยู่
หมดหมดแล้วหมด
ทำไมอย่างเงี้ยอยู่ มันดีใช่ไหม มันดีมากทุกคนยกนิ้วสองนิ้วหมดเลยอืม
อ่ะอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเราจะไก่เราจะ
เปลี่ยนเรื่องด้วย
เราจะไก่ลงไปเนาะ
ไก่ <laughs> ยังเปลี่ยนเรื่องด้วย ไม่ยอมกลับมาแล้ว
อ่ะเราจะ
สิ่งที่ FJ แบมได้น้ำมัน
ครับ
leftover
ครับเราจะไก่ลงไปเนาะ
ไก่ลงไปผมรู้แล้ว แต่ว่าหอมเจียวอ่ะอยู่ไหน
หอมเจียวเดี๋ยวก่อนคราวหน้าครับ
โอเค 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 อันนี้ไก่ไก่ส่วนไหนฮะ
อ่าอันนี้เป็นส่วนอ่า
สะโพก
สะโพกนะครับสะโพกไก่
ครับ
อันเนี้ยตะกี้ที่ผมเห็นผมใส่น้ำมันลงไปเพิ่มเนี่ยจริงๆแล้วไม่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 ต้องใส่นะครับ แต่ว่าผมใส่ไปเพื่อว่าจะทำไมเดี๋ยวจะทำให้ดู
นี่เอาเอาเอาไม่ต้องใส่แต่จะใส่จะทำไม เดี๋ยวให้ดู เออ ไม่เรียกนักเลงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เป็นการ hack น้ำมันไก่
เอา hack น้ำมันไก่ครับนี่นี่
เพราะปกติหุงข้าวมันไก่อะ
ครับ
มันต้องมีน้ำมันไก่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นสีไหม
เห็น
อ่านี่คือสีของน้ำมันที่เป็นไก่อะเราเราเราทำให้ได้น้ำมันตรงนี้ก่อน
อือหือ
ไม่ต้องเยอะแค่นี้เองนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บเรา
ก็น้ำมันเอามาคลุกคลุกกับไก่เมื่อกี้
ใช่
แล้วเอามาใส่ข้าว
ใช่
นี่คือ hack อีกหนึ่ง hack แล้วนะ
ครับผมเราก็จะใส่
นี่แหละขั้นตอนที่เป็นแบบว่าไฮไลท์รายการเราเลย
ว่าก่อนอื่นจะมีเกลือนิดนึง
ผมดึงซะใหญ่เลยนะเมื่อกี้ แต่ก่อนอื่นเลย
เกลือนิดนึงนิดนึงนะครับ
ครับ โอเค
โรยไปนะครับเทคนิคคือโรยบนหนัง
โอเค
น้ำหวานที่ไม่มีแก๊ส
โอเค ไม่ซ่าแล้ว โอเค
แต่ตะกี้ที่บอกว่าใส่เกลือต้องใส่บนหนังนะครับอ่ะแล้วและกระทะต้อง sizzling ตลอดต้องต้องเดือดตลอดนะ
ต้องเดือดตลอด เมื่อกี้คือไฟสุดเลยนะ มันนิ่งเอาตอนใส่น้ำเนี่ยแหละ
รอให้เดือด
อืม
ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ แปด นาที
นี่แหละคือขั้นตอนที่เราจะฟริ้งกันละนะ เดี๋ยวเราฟริ้งไม่ฮะ ของจริงฮะ
ฟริ้งได้ฟริ้งได้เดี๋ยว อันนี้แต่ที่เจอปิ้งเลยแล้วก็แล้วก็การหุงข้าวนะครับตะเกียบที่เห็นนะครับ
เอาน้ำมันใส่
ใส่น้ำมันนะครับ ก็คือน้ำมันใส่นิดเดียว แล้วก็เทอย่างตะเกียบที่เห็นคือไม่ต้องวัดไม่ต้องตวง มีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยไม่เป็นไรนะครับ
โอเค
ขิงเป็นแว่นทุบเท
อืม
นะครับเสร็จปุ๊บน้ำเปล่าบอกว่าตวงยังไงใช่ไหม
อืม
ตวงยังไงใช่ไหม professional เลยนะ
professional เลย
เลยนะ
อีก hack หนึ่งแล้ว อย่าบอกนะข้อนี้ <laughs> ว้าย
นี่หนึ่งข้อนะ
ครับ
อ่าแค่นั้นเอง professional ไม่ว่าจะเป็นข้าวแบบไหนน้ำแบบไหนตู้แบบไหนมันออกมาดี ถ้าเกิดชอบข้าวที่อ่านิ่มหน่อยก็ข้อครึ่ง
เออ
นะครับแล้วแต่ว่าคนชอบ
แฉะๆหน่อยอ่า
ใช่ก็ข้อครึ่งอ่าอันนี้ก็จะเป็นทำน้ำจิ้มนะครับ
ครับ
ก็จะมี
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
ครับ
นะครับ
ซีอิ๊วดำ
อ่าหวานดำ
ครับ อืมไม่ใช่โค้กทำให้งวดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หวานดำ
โอเค
นะครับนิดนึงก็ได้นิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่จริงๆแล้ว
ใส่ไปในซอสอะ
ใช่เราเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
เพราะมันหวานไงน้ำตาล
มันคือหวานมันคือน้ำที่ไดรูทอ่ามันคือหวานถูกต้องไหมนิดนึงให้เข้ากับธีมนิดนึงอ่าใส่เข้าไป
เออเฮ้ย ได้เหรอได้เหรอ
ได้ได้ได้ให้มีส่วนร่วม
ให้มีส่วนร่วมหน่อยเออเออเอออยากมีส่วนร่วมในการในการทำหน่อยเออวันนี้ยังไม่ให้ได้จับอะไรเลย
คุณเอาช้อนมาช้อนหนึ่ง
ได้เลย
ช้อนมาช้อนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
ชิมเหรอ
อ่าลองก่อนนะ เหมือนปะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เหมือนเลย
นะ
ใช่
อีกนิดหนึ่งแต่กี้มันขาด
เหมือนโค้กเลย หืมนี่อะไร
ไอ้ขิงไง
นี่คือขิงใช่ครับ อืม อืมอ่ะปกติกินกับข้าวมันไก่ไงนี่กินล้วนๆเทให้เยอะด้วยแบบไม่ลืมเหลือด้วยอ่ะเข้าปากแล้วกันเออ
อ่ะลองนิดหนึ่ง
เอาอีกแล้ว <laughs> นิดเดียวนะ ขอบคุณครับ อือหือ
เนื้อมันเยอะมันไก่นะ
ครับผม เฮ้ยแต่ว่าอร่อยอะ
นะมันก็นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึง <coughs> เผ็ดนิดนึง แต่ว่าเมื่อกี้ที่มันจะพูดคือ
ผมว่านี่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
นิดนึงนิดนึง
ผมเชื่อเชฟ
นิดนึงอีกนิดนึง
เชฟว่าได้ ผมก็ว่าได้ เฮ้ย ผมว่าเชฟแล้วเชฟเชื่อเชฟ เอาเป็นว่าผมเชื่อ ผมกิน finish product เลยครับผมรอตอนจบ
สรุป
แหม
เราได้น้ำ
ครับ
ข้าวมันไก่
ใช่
นะได้น้ำข้าวมันไก่ปุ๊บหนึ่งอัน
อืม
นะครับฟริงอะฟริง
ฟริง
ฟริง เสร็จแล้วครับได้
มาแล้ว
เห็นไหมครับจากจากสังเกตตรงมันเห็นไหม
ครับ
มันก็ทำให้ข้าวมันรัดตัวขึ้น
อือฮึ
ใช่ไหมไอ้น้ำมันไก่ทำให้ข้าวรัดตัวขึ้นเดี๋ยวลองชิมดู
อือฮึ ครับครับ
อันนี้ไก่ที่ตะกี้ต้มมาแล้ว
ครับ
กะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟริงกลับมาแป๊บหนึ่งฟริงกลับมาแป๊บหนึ่งฟริงไอ้หม้อไก่ครับ
สามสอง
ฟริ มีฟิงกลับมาด้วย
ฟิงกลับมาแป๊บหนึ่งอ่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ลืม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 ข้อสำคัญ
ครับ
พอมันเดือดปุ๊บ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 ใช่ไหมครับนะด้วยด้วยไก่ที่ไก่เป็นชิ้นเล็กนะครับสมมติเราเอาออกมาเก้านาทีเนี่ยเราออกมาตรงนี้
สรุปเก้าเนอะ
อ่าเก้านาทีเราออกมานี้ปึ้งพอเราออกมาเนี่ย
ครับ
สมมติเก้านาทีแล้วเนี่ย
ครับ
ความร้อนมันจะอยู่ในเห็นไหมควันมันยังออกอยู่นะครับความร้อนมันอยู่ในนี้มันจะ
ครับ ครับ
cook ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องการให้ไก่ overcook
โอเค
นะครับแล้วเราต้องการให้เนื้อเขาดึง
ช็อก
ช็อก
นี่ช็อกน้ำแข็ง
มันเหมือนเวลาเราไปซาวน่า
เออ
อ่าเวลาเราเข้าไปซาวน่า
ร้อนเสร็จ
ร้อนเสร็จแล้วต้องกระโดดลงน้ำเย็น
กระโดดน้ำเย็นอืมเหมือนกันเลย
อ่า เหมือนกันเลย
เพื่อปิดรูขุมขน
ใช่ครับ
อ่า
แล้วเขาจะเด้งนะครับ
อืม
แล้วเวลาไปเห็นไก่ตอนหรือหรือข้าวมันไก่ที่หนังเขาแบบตึงๆใช้เทคนิค
อย่างนี้เลยโอเค
ใช่ครับ
ว้าว
หน้าตึงก็ใช้วิธีนี้
หน้าตึงหน้าเทคนิค
หน้าโอ้โหอ่ะอันนี้ฟริ้งกลับไปได้แล้วครับ
ครับ ฟริง
กลายเป็นอันนี้นะครับ
ครับผม เมื่อกี้ก็คือสิ่งที่เชฟบอกเนี่ยคือไม่ต้องให้มันพอดีอยู่ในหม้อ เพราะว่าพอเอาออกมาเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่
มีความร้อนอยู่
มัน feel เหมือนแบบทอดอะไรอย่าให้สีมันดูแบบพอดีเกินไปนะ
ใช่
พอความร้อนมันยังระอุอยู่
ใช่ครับ
เฮ้ยดูมีความรู้
เหมือนกับเวลาเราเจียวของ
อ่า
ทำอะไรก็ตามเจียวกระเทียมเจียวอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ เจียวหอมอะไรเงี้ยที่แบบผมไม่ได้กินอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออเจียวหอมที่ผมไม่ได้กินเนี่ยแล้วคนอื่นได้กินหมดเลย
ใช่
ใช่ไหม
อร่อยไงคนอื่นกินหมดเลย
ใช่ครับนะเออ
ถ้าเราดูว่าสีมันใช้ได้แล้วอ่ะ
คือถ้าเราดูว่ามันมี FJ แบมมาเนี่ยมันก็จะเผื่อไว้ไงใช่ไหม
ถ้าดูว่าในหม้อสีมันใช้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าถ้าถ้าตักออกมาปุ๊บแสดงว่า overcook แล้ว
อือหือ
ใช่ไหมเราต้องกะว่าตอนอยู่ในหม้อเนี่ยยังใช้ไม่ได้ดี
อ่า
เอามาอีกแป๊บหนึ่ง
มันจะใช้ได้ดี
จะพอดี
โอเค
เหมือนไก่นะครับไก่สักเก้านาทีนะ
ครับ
ออกมาเราต้องช็อกน้ำเย็น
ใช่
ครับอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหม
ครับ
เราก็จะได้สีมาเหมือนต้มซีอิ๊วเลย
เออเหมือนต้มซีอิ๊ว
ต้มซีอิ๊วแต่ไม่ใช่ต้มซีอิ๊วนะ
ใช่ อ่าฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
เสร็จสิ้นครับ
หลังจากขั้นตอนต่างๆ ในการทำน้ำจิ้ม ในการทำข้าว หุงข้าวเรียบร้อย ไก่มีการต้มประมาณ เจ็ด แปด เก้า นาที
เก้านาที
เก้า นาทีนะ โอเค
เช็คเจ็ดแปดเก้าจะเอาวันไหน
เอาอันไหน
เก้านาที
เก้า นาทีนะ โอเค <laughs> ได้ออกมาแล้วนะฮะ ข้าวมันไก่ต้มน้ำอัดลม
ไม่ซ่า
ที่ไม่ซ่าแล้ว
อ่า
<laughs> ชื่ออาจจะยาวหน่อย <laughs> ถามอีกทีอาจจะไม่เหมือนเดิม <laughs> อ่ะ ชิมดีกว่า
ครับได้
โอเค นี่หน้าตาเนี่ยเป็นข้าวมันไก่เลยนะ แต่ว่าแน่นอนสีมันดู
มันจะเหมือน
มันจะแบบเข้มๆหน่อย
อืมอ่ะเอาเลย
ครับผม ถอดสิมา
เฮ้ยผมว่าอร่อยว่ะ
เฮ้ยไม่รอคนอื่นพูดด้วยว่ะ เฮ้ยผมว่าอร่อยว่ะ พูดดักไว้ก่อนเลยอ่ะ มันจะขนาดไหนเชียววะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ได้ไหม
เร็วไปหน่อยเหรอ
ก็ได้อยู่นะ
อร่อยนะ
ใช่ไหม
อืม
เอาให้เหมือนหน่อยดิ
เฮ้ยจริงจริงจริงเราชอบ texture ของไก่อ่ะ
ใช่ไหม
เชฟช็อกน้ำแข็งแล้วอ่ะ
มันยังดึงอยู่
มีความดึงนะมีความนุ่มๆเลยอ่ะ
ครับมียังดึงอยู่
อือหือ เฮ้อ เดี๋ยวนะ นี่ถ้าไม่บอกว่ามาจากแบบน้ำอัดลมที่แบบว่าควรจะทิ้งลงถังขยะแล้วอะที่อยู่ในตู้เย็นมานานอะคิดว่าแบบกินข้าวมันไก่ที่อยู่มา สี่ห้าสิบ ปี
ครับ
ข้างทางอร่อยอร่อย
จริง ๆ แล้วไอ้ไอ้เนี่ยครับเทคนิคง่ายๆมันอยู่ที่ อัดลมที่อยู่ในเนี้ย
ครับ
ลมที่อยู่ในเนี้ยจนถึงมันจะหายซ่าแต่เมื่อกี้เทลงไปเห็นมันมีฟองนิดนึงใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่าเขาจะบอกว่าทำอะไรให้กรอบทำอะไรให้ให้มันไม่ไม่แห้งไม่ตายเนี่ยเขาจะแช่น้ำปูนใสสมัยก่อนที่เมืองไทยนะก็คือเอาน้ำปูนใสมาแช่ถูกต้องไหมแช่มะละกอแช่ผักบุ้งเอาไปทอดมะละกอแช่ไว้มาตำก็ยังกรอบไปทำอะไร เนื้อมาแช่น้ำปูนใส
อ่าฮะ
ไปทำเพราะว่ามีอากาศ เข้าไปอยู่ทุกอณูจะเคยได้ยินคำว่าอ่าอะไรอ่ะไก่ทอดโซดา
อ๋อ
เทมปุระทอดโซดาก็ใช้โซดาใช่ไหม
เออไม่เคย
ใส่แป้งใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคยไม่เคย
นะแต่แต่แต่เคยได้ยินไหมเคยได้ยินเคยได้ยินไหม
อ่าอ่าเหรอ
ทอดโซดานะ
เออ
เพราะว่ามันมีโมเลกุลมีออกซิเจน อยู่ในนั้นเมื่อเข้าไปใช่ไหมทำให้มันไม่แห้งก็ใช้จริงๆศาสตร์เดียวกัน
ก็ศาสตร์เดียวกัน
ครับผม
คือศาสตร์ไปเลย
ใช่ศาสตร์
ใช่ไหม <laughs> เนี่ยที่นี่คือที่เชฟกำลังบอกหมายถึงว่าน้ำอัดลมที่เรามากินเป็นเครื่องดื่มที่มันอาจจะไม่ได้ซ่าเหมือนเปิดใหม่อะ
ครับผม
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ยังอาจจะหลงเหลือความซ่าอยู่
ใช่ครับเนี่ย
หลงเหลืออยู่นะ ไม่ได้แบบว่าสมมติซ่ามากซะทีเดียว มันก็ยังหลงเหลืออยู่
ยังมีคาร์บอนอยู่
อ่ามันทำปฏิกิริยาทาง วิทยาศาสตร์
ครับผม
ที่เชฟได้อธิบายออกมางงๆ เพราะเราไม่มีความรู้มากมาย แต่เอาเป็นว่ามันมีเหตุผลและทำให้มันออกมาแล้วอร่อย
ครับฟังดูน่าเชื่อถือมาก
เออ ดูดีเลยอ่ะ เอาไปปรับใช้กันได้เลยนะฮะ กับเมนูนี้ เชื่อว่าเป็น hack ที่แบบเป็นความรู้ใหม่สำหรับใครหลาย ๆ คน แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินมาในรายการด้วยนะ นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับทั้งคลิปนี้แล้วก็ทั้งเอ่อตัวช่องของเราเลยนะฮะ แล้วก็ playlist ต่าง ๆ วันนี้ ขอบคุณมากเลยฮะเชฟแอนดี้
ขอบคุณมาก
สนุกทุกครั้งที่ได้เจอครับ เย้เชฟแอนดี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะ Table สามสิบแปด Table สามสิบแปด ที่สยาม Discovery ก็คือร้านของเชฟแอนดี้เนี่ยแหละใครที่อยากมาลองฝีมือของเชฟเลยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็จองเข้ามาได้
จองเข้ามาได้
นะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับ กับเจเล็กขายดีซีฟู้ดครับ สามารถติดตามโปรโมชั่น แล้วก็วัตถุดิบสดใหม่จริงใจให้มากกว่านะฮะ ได้ที่เจเล็กขายดีซีฟู้ดเลยครับ เอาล่ะ หมดเวลาลงแล้ว ครบถ้วนเลยนะฮะ วันนี้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไป พิมพ์เข้ามาบอกได้นะว่ามีอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้วรู้สึกว่ามันเน่ามากเอาเป็นว่าเปิดตู้เย็นดูตอนนี้เลยก็ได้นะ
อ่าใช่
ตอนท้ายคลิปนี่เลยอันนี้มันอยู่มานานแล้วล่ะ พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์
อ่า
เดี๋ยวทีมงานเรารวบรวมนะฮะ แล้วก็ดึงวิชาจากเชฟแอนดี้มาเนรมิตเป็นจานใหม่ให้นะฮะใน อี พี ถัดไปครับ วันนี้เราสองคนไปละ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปกินต่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ